ทบทวนโอวาท ห้องแก้วสารพัดหนึ่ง วันอาทิตย์ที่ 21 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 พรรษาแห่งการบรรลุธรรม วันนี้ เป็นวันเข้าพรรษาวันแรก ให้เราตั้งใจว่า พรรษานี้จะให้เป็น พรรษาแห่งการบรรลุธรรม พระเห็นพระ เณรเห็นพระ โยมเห็นพระ นี่คือสิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้ เพราะฉะนั้น วันนี้เป็นวันแรก เราจะต้องเริ่มต้นกันให้ดีนะ การที่จะเห็นพระภายในก็ไม่ยาก แต่ก็ไม่ง่าย กำลังพอดีพอดี พอสู้กัน ที่ว่าไม่ยากก็เพราะ เรามีพระธรรมกายอยู่แล้วในตัว อยู่กับเนื้อกับตัวของเราตลอดเวลา ไม่ได้อยู่ในป่า ในเขาในห้วยในหนองในคลองในบึง หรือตามดวงดาวต่างๆก็ไม่ใช่ แต่อยู่ในตัวของเรา ถ้าเราตั้งใจทำความเพียร ทำให้ถูกหลักวิชา เราก็ต้องเข้าถึงอย่างแน่นอน นี่ไม่ยากตรงนี้ แต่ที่ไม่ง่ายก็คือ ไม่ง่ายสำหรับคนขี้เกียจ ถ้าขี้เกียจเสียแล้ว อะไรก็ไม่ง่ายทั้งนั้น ดังนั้น ถ้าเราขยันทำให้ถูกหลักวิชา รับรอง พรรษานี้เราต้องสมปรารถนากันอย่างแน่นอน เราเกิดมาเป็นมนุษย์ ต้องถือว่าโชคดีมากๆ เพราะเป็นกายที่เหมาะสม ที่จะได้ศึกษาความรู้อันยิ่งใหญ่ของชีวิต และทำตัวของเราให้บรรลุเป้าหมายอันสูงสุดได้ สำหรับผู้รู้เมื่อท่านบังเกิดขึ้นแล้ว ท่านเข้าใจแจ่มแจ้งในชีวิตของสังสารวัฏเลยว่า ชีวิตในสังสารวัฏนี้ เป็นชีวิตที่มีทุกข์มีภัยมาก เพราะท่านเห็นตลอดหมดเลยใน31ภูมิ เห็นด้วยธรรมจักษุ และญาณทัศนะอันบริสุทธิ์ของท่าน ชีวิตในปรโลกมีคติสองทาง คือ สุคติและทุคติ ตอนก่อนจะมาเกิดเป็นมนุษย์ก็มาจากสองคติก็คือสุคติ กับทุคติ ที่มาจากทุคติ ก่อนมาก็จะได้รับฟังโอวาทจากท่านพญายมราชว่า เจ้าจะไปเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ต่อไปจะต้องละชั่ว ทำความดี ทำใจให้ใส ถ้าทำตรงข้าม ละดีทำชั่วทำใจให้หมอง เดี๋ยวเจ้าก็จะกลับลงมาตรงนี้อีก ซึ่งเจ้าก็รู้แล้วว่ามันทุกข์ทรมานขนาดไหน ตอนนั้นต่างก็รับปากรับคำกันเป็นอย่างดี ครับผม เจ้าค่ะ สารพัด แต่พอเข้าสู่ครรภ์มารดาเท่านั้น ลืมหมดเลย เพราะถูกเขาบังคับเอาไว้ เกิดมาใหม่ ก็ทำตามกันอีก ก็กลับวนลงไปใหม่อีกแล้ว หรือผู้ที่มาจากสวรรค์ก็เช่นเดียวกัน ก็จะได้รับฟังโอวาทจากผู้ปกครองภพ ในทำนองว่า ท่านเทพบุตรท่านเทพธิดา ลงมาแล้วก็ให้ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทนะ เธอก็เห็นแล้วว่า ชีวิตในสุคติโลกสวรรค์ มีความสุขสนุกสนาน น่าบันเทิงเริงรมแค่ไหน มีทิพยสมบัติ มีวิมานสวยสดงดงาม มีบริวารคอยบำรุงบำเรอ มีสุธารสอาหารทิพย์ มีการละเล่นให้ความบันเทิงใจ จะไปไหนมาไหนก็มียวดยานอันเป็นทิพย์สะดวกสบาย ได้เห็นแต่สิ่งที่เจริญหูเจริญตาเจริญใจทั้งนั้น ไม่มีซากอสุภะเลย คนแก่ก็ไม่มีให้ดู มีแต่หนุ่มๆสาวๆดูแล้วบันเทิง ลงไปแล้วนี่ให้ละชั่วทำดีทำใจให้ใส จะได้กลับขึ้นมาอีก ซึ่งต่างก็รับปากรับคำกันเป็นอย่างดี แต่พอเข้าสู่ครรภ์มารดาเท่านั้น พอตกศูนย์วูบตรงฐานที่7ของมารดา ถูกธาตุหยาบของมารดาห่อหุ้ม พอคลอดออกมาก็ลืมหมดเลย ยกเว้นแต่บรมโพธิสัตว์ ที่ท่านสั่งสมบุญบารมีมามากเกิดมาระลึกชาติได้ คือจำได้ไม่ลืม ก็จะมีสิ่งที่แตกต่างจากมนุษย์ทั่วไป เพราะได้สั่งสมบุญมามาก เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า ชีวิตในสังสารวัฏอันตราย มีภัยมาก ซึ่งน้อยคนในโลกที่จะเห็น แต่ผู้รู้ท่านเห็น เมื่อเห็นแล้วด้วยมหากรุณา จึงได้นำมาสั่งสอนว่า มาเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ต้องมาสร้างบารมีนะ โดยเฉพาะที่สำคัญที่สุดคือ ต้องทำพระนิพพานให้แจ้ง ตรงนี้เป็นหลักสำคัญเลย ในวัฏสงสารซึ่งมีภัยมากสารพัดภัยเลย ทั้งภัยพาล ภัยจากสัตว์ร้าย ของร้าย คนร้าย ภัยธรรมชาติ เกิดจากโรคภัยไข้เจ็บ ภัยจากกิเลสบังคับ และยังมีภัยในอบายอีกเยอะแยะไปหมดเลย มีทางเดียวที่จะรอดได้คือ ต้องขจัดกิเลสอาสวะให้สิ้น แล้วไปพระนิพพาน จึงจะหลุดพ้นจากที่เขาบังคับได้ เพราะฉะนั้น การทำพระนิพพานให้แจ้ง จึงเป็นวัตถุประสงค์ของการเกิดมาเป็นมนุษย์ของทุกๆคน จะรู้หรือไม่รู้ จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม แต่ว่ามนุษย์ทุกคนในโลกเกิดมาเพื่อการนี้ นอกนั้นเป็นวัตถุประสงค์รองลงมา คือการสร้างบารมี หรือคือการสร้างความดีนั่นเอง ต้องละชั่วทำดีทำใจให้ใส นี่เป็นหลักของการเกิดมาเป็นมนุษย์ จับหลักตรงนี้ให้ได้ ดังนั้นเรามีทางเลือกทางเดียวที่จะเป็นทางรอด คือ ต้องฝึกใจให้หยุดนิ่ง ให้เข้าถึงพระธรรมกายในตัวให้ได้พรรษานี้ จึงเป็นพรรษาที่ถึงเวลาแล้ว ที่เราจะต้องเห็นพระ เข้าถึงพระธรรมกายในตัว เราจะต้องขวนขวาย ทำให้เต็มที่เต็มกำลัง ไม่มีใครช่วยเราได้ นอกจากเราต้องช่วยตัวของเราเอง จะรักกันปานจะกลืนกินแค่ไหน ถึงเวลาต่างก็แยกย้ายกันไป ช่วยกันไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ได้แค่เพียงแนะนำ ส่วนการกระทำเราต้องทำเองจึงจะหลุดพ้นได้ จะมาไถ่บาปแทนล้างบาปแทน หรือเอาบาปไปขว้างทิ้งน้ำไม่ได้ ต้องทำเอง ลุยเอง อยากมีชีวิตอยู่ ต้องหายใจเอง อยากจะเห็นก็ต้องดูเอง อยากจะได้ยินก็ต้องฟังเอง อยากจะรู้อะไรอร่อยหรือไม่อร่อย ก็ต้องกินเอง เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรไม่เองเลย มันต้องเองทั้งนั้น เองก็คือ อัตตาหิอัตโนนาโถ ต้องช่วยตัวของเราเอง มันถึงจะพ้นได้ เรามีชีวิตอยู่ไปวันต่อวัน เรามีสิทธิ์ตายได้ทุกวัน คือ ถ้าหายใจเข้าแล้วไม่ออกก็ตาย หายใจออก แล้วไม่เข้า ก็ตาย หายใจแล้วไม่เข้าไม่ออก ก็ตาย เราตายได้ตลอดเวลานะ อย่าไปกลัว กลัวก็ตายไม่กลัวก็ตาย เพราะฉะนั้นยอมรับเถิดว่า เรามีชีวิต อยู่ไปวันๆฟังแล้วไม่ใช่ทำให้เฉาชีวิตนะ มันควรจะฉ่ำชีวิตด้วยซ้ำไป เพราะเราก็มีสิทธิ์เข้าถึงธรรมได้ทุกวันเช่นเดียวกัน เรามีสิทธิ์เข้าถึงธรรมได้ทุกวัน ถ้าเราทำก็เข้าถึง ถ้าเราไม่ทำก็ไม่เข้าถึง ขึ้นอยู่กับทำหรือไม่ทำ ขยันหรือขี้เกียจเท่านั้น และเราไม่จำเป็นต้องไปเที่ยวขอกำลังใจจากใครเลย กำลังใจมากมายมหาศาลอยู่ในตัวเรา ไปเบิกกันมาใช้บ้าง ไม่ต้องเขียมเขียมใช้ ต้องขยันนั่ง ทำความเพียร ให้แต่ละวันผ่านไปด้วยความปลื้มปิติใจ ก่อนนอนก็ต้องให้ปลื้มว่า วันนี้ตั้งแต่ตื่นนอน เราทำความดีอะไรบ้าง ทำการบ้าน10 ข้อ ครบไหม เราต้องนั่งธรรมะเป็นอย่างไร นั่งให้กายเบาใจเบาแม้ไม่เห็น อะไรก็ให้มันเบาๆไว้ก่อน จนกระทั่ง ใจปลื้มปิติ จึงค่อยนอน อย่างนี้เรียกว่านอนอย่างอริยะ แบบบัณฑิตนักปราชญ์ นอนแบบผู้รู้ นอนแบบผู้ไม่รู้ งัวเงียก็มุดเข้ามุ้ง คุมโปง อย่างนี้ไม่เอานะ เพราะฉะนั้น พรรษานี้ เริ่มต้นชีวิตใหม่ แบบวันต่อวัน ให้เป็นวันแห่งการแสวงหาพระในตัว ซึ่งองค์พระธรรมกายภายใน เป็นที่รวมประชุมแห่งบุญทั้งหลายทั้งปวง เป็นเสมือนท้องทะเลแห่งบุญ เหมือนท้องฟ้าเป็นที่รวมของดวงดาว ท้องทะเลเป็นที่รวมของแหล่งน้ำ จากห้วยหนองคลองบึง องค์พระภายในก็เป็นที่รวมแห่งบุญ แห่งสิ่งที่ดีงาม และสิ่งที่เราปรารถนาทั้งหมด ไปประชุมกันอยู่ตรงนั้น ไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหน ท่านอยู่ในตัวของเรา ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโย 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2546 แรม1 ค่ำ เดือน 8 วันเข้าพรรษาจ้า
วันเข้าพรรษา วันที่ภิกษุสงฆ์อธิษฐานจิตว่า จะอยู่ประจำในอารามตลอดฤดูฝน มีกำหนด3 เดือนตามพุทธบัญญัติ เริ่มวันแรม1 ค่ำเดือน 8จนถึงขึ้น15 ค่ำเดือน 11โดยไม่ไปค้างแรมในที่อื่น เว้นไว้แต่มีเหตุจำเป็น
เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม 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 ภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศาสตร์ตลอดไตรมาสอยู่จำพรรษา บำเพ็ญศีลสมาธิและปัญญา
แสวงหาธรรมกายในกลางกายตน พุทธองค์ทรงสอนไว้อย่าได้ประมาท
ใจไม่คลาดจากศูนย์กลางกายในทุกแห่งหน จำพรรษาน้อมพระไว้ในกมล นี่แหละทางหลุดพ้นวังวนแห่งพรรษา เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม
เข้าพรรษา
เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม เข้าถึงธรรม เข้าพรรษาปีนี้ทำดีตลอดไตรมาสตื่นเช้าทำบุญตักบาตรไม่ขาดแม้เพียงวันเดียว รักษาศีลนั่งธรรมะ วันพระศีลแปดแน่นเหนียว
อบายมุขไม่ข้องไม่เกี่ยว มุ่งมั่นใจเหนียวพระนิพพาน
เข้าพรรษาปีนี้ทำดีตลอดพรรษา น้อมถวายเป็นพุทธบูชา น้อมถวายเป็นพุทธบูชา เข้าพรรษาต้องเข้าถึงธรรม
เข้าพรรษา เข้าถึงธ เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม
เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม